สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับ มาพบกับผลบอลเมื่อค่ำคืนวาน วันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายนที่ผ่านมา ไปดูกันว่าผลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันที่รายการฟุตบอลเอเชียนเกม อินเดียชนะบังกลาเทศ 1 ประตูต่อ 0 ไต้หวันชนะอินโดนีเซีย 1 ประตูต่อ 0 คูเวตเสมอบาห์เรน 1 ประตูต่อ 1 มองโกเลียแพ้ซาอุดิอาระเบีย 0 ประตูต่อ 3 ทีมชาติไทยแพ้เกาหลีใต้ 0 ประตูต่อ 4 อิหร่านชนะเวียดนาม 4 ประตูต่อ 0 คีร์กิสถานแพ้เกาหลีเหนือ 0 ประตูต่อ 1 เมียนมาแพ้จีน 0 ประตูต่อ 4 ไปดูรายการยูโรปาลีก คาราบักชนะโม 1 ประตูต่อ 0 ไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะฮักเคน 4 ประตูต่อ 0 เชอริฟแพ้โรม่า 1 ประตูต่อ 2 เซอร์เวตแพ้สลาเวียปราก 0 ประตูต่อ 2 เรนชนะมัคคาบี้ไฮฟา 3 ประตูต่อ 0 พานาติไนกอสชนะบียาร์เรอัล 2 ประตูต่อ 0 LASK แพ้ลิเวอร์พูล 1 ประตูต่อ 3 ยูนิยงแซงกิลลุสเสมอตูลูส 1 ประตูต่อ 1 เวสต์แฮมชนะ TSC 3 ประตูต่อ 1 โอลิมเปียกอสแพ้ไฟรบวร์ก 2 ประตูต่อ 3 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเสมอโอลิมปิกมาร์เซย์ 3 ประตูต่อ 3 ไบรตันแพ้ AEK เอเธน 2 ประตูต่อ 3 สลาเวียปรากชนะอาริสลิมาโซ 3 ประตูต่อ 2 กลาสโกว์เรนเจอร์ชนะเรอัลเบติส 1 ประตูต่อ 0 อตาลันตาชนะลาคอฟเชสโตโซวา 2 ประตูต่อ 0 สตวร์มกราซแพ้สปอร์ติ้งลิสบอน 1 ประตูต่อ 2 ไปดูรายการยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้าง ลูโดโกเรตชนะสปาร์ตักเทอร์นาวา 4 ประตูต่อ 0 เฟเนบาเช่ชนะนอร์เชลลัน 3 ประตูต่อ 1 HJK แพ้ PAOK 2 ประตูต่อ 3 ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตชนะอเบอร์ดีน 2 ประตูต่อ 1 เกงเสมอฟิออเรนติน่า 2 ประตูต่อ 2 เฟเรนซ์วารอสชนะคูคาริกิ 3 ประตูต่อ 1 ซลินสกี้ชนะอาเซสอักมา 4 ประตูต่อ 3 ลีเกียวอร์ซอชนะแอสตันวิลล่า 3 ประตูต่อ 2 ดินาโมซาเกร็บชนะอัสตาน่า 5 ประตูต่อ 1 วิกตอเรียเพลเซนชนะบัลคานี่ 1 ประตูต่อ 0 ลูกาโน่เสมอโบโดกลิม 0 ประตูต่อ 0 คลับบรูชเสมอเบซิกตัส 1 ประตูต่อ 1 สโลวานบราติสลาวาชนะ KI 2 ประตูต่อ 1 มัคคาบี้เทลอาวีฟชนะไบรดาบลิก 3 ประตูต่อ 2 และซอย่าเสมอเกน 1 ประตูต่อ 1 ไปดูซาอุดิอาระเบียลีกกันบ้าง อัลเอติฟักชนะอัลตาอี 4 ประตูต่อ 3 ดามักเสมออัลฮิลาล 1 ประตูต่อ 1 อัลวาตอนชนะอัลลาเอ็ด 2 ประตูต่อ 1 อัลอิติฮัดชนะอัลฟาเต 2 ประตูต่อ 1 และอัลชาบับชนะอัลฮาเซม 4 ประตูต่อ 1 ไปดูลีกาโปรอาร์เจนตินา ราซิ่งคลับชนะนีเวลโอลด์บอย 2 ประตูต่อ 1 อินสติตูโตชนะโคลอน 3 ประตูต่อ 1 เบลกาโนชนะพาเทนเซ่ 3 ประตูต่อ 0 ยูเนียนซานตาเฟ่เสมอโกดอยครูซ 0 ประตูต่อ 0 อาร์เจนติโนจูเนียร์ชนะตาเยเลสเดกอร์โดบา 3 ประตูต่อ 1 ไปดูกันที่รายการซีเรียเอบราซิลกันบ้าง เซาเปาโลแพ้ฟอร์ตาเลซ่า 1 ประตูต่อ 2 ฟูมิเนนเซ่ชนะครูไซโล 1 ประตูต่อ 0 วัสโกดากามาชนะกอริติบ้า 5 ประตูต่อ 1 และแอตเลติโกพาราเนนเซ่ชนะอินเตอร์นาซิอองนาล 2 ประตูต่อ 1 ไปดูเมเจอร์ลีกสหรัฐกันบ้าง มอนทรีออลเสมอ FC ซินซินเนติ 1 ประตูต่อ 1 นิวยอร์กเรดบูลเสมอออสติน FC 1 ประตูต่อ 1 นิวยอร์กซิตี้ชนะออร์แลนโดซิตี้ 2 ประตูต่อ 0 DC ยูไนเต็ดเสมอแอตแลนตายูไนเต็ด 1 ประตูต่อ 1 อินเตอร์ไมอามี่ชนะโตรอนโต FC 4 ประตูต่อ 0 ชาร์ลอต FC เสมอฟิลาเดลเฟียยูเนียน 2 ประตูต่อ 2 โคลัมบัสครูชนะชิคาโกไฟร์ 3 ประตูต่อ 0 สปอร์ติ้ง KC แพ้เนชวิลล์ SC 0 ประตูต่อ 3 ฮุสตันไดนาโมชนะแวนคูเวอร์ไวท์แคป4ประตูต่อ1เซนต์หลุยส์ซิตี้เสมอลอสแองเจลิส FC 0ประตูต่อ0โคโลราโดราปิดแพ้ซีแอตเทิลซาวเดอร์1ประตูต่อ2ริวซอลเลกแพ้ FC ดัลลัส1ประตูต่อ3 LA Galaxy เสมอมินนิโซตายูไนเต็ด3ประตูต่อ3และพอร์ตแลนด์ทิมเบอร์สชนะซานโฮเซเอชเควร์2ประตูต่อ1และนี่ก็เป็นการรายงานผลบอลเมื่อค่ำคืนวานวันพฤหัสบดีที่ 21 กันยายน 66 หากท่านชื่นชอบช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องฟุตบอล Daily Report Score เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ